ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ทำการส่งข้อความนะครับไปหาบุคคลที่เขาคลิก Rich Menu ซึ่งในคลิก Rich Menu เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับว่าคนไหนบ้างที่ชอบคลิกช่องนี้ และเราจะส่งข้อความนั้นนะครับเข้าไปหาบุคคลคนนั้นเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปส่งหาทุกคนนะครับในการทำงานที่เราจะคลิกตรง Rich Menu อย่างเงี้ยนะที่เราเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะคลิกอะไรก็แล้วแต่ในปุ่มนะครับ แล้วก็เก็บตัว Audience เอาไว้นะครับแล้วเราก็จะได้ส่งข้อความเข้าไปหาเขา โดยที่ใช้ฝั่ง Manager และก็ฝั่ง Developer ร่วมกันในการทำงานนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการตั้งค่า Setting มีอะไรบ้างนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเพื่อนๆได้เห็นอยู่บนหน้าจอแล้วนะครับในสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะทำแบบนี้ได้นะต้องไปสร้าง Rich Menu ขึ้นมาก่อนนะครับ ในที่นี้ผมสร้าง Rich Menu มาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยในปุ่มต่างๆนะครับเราจะสามารถที่จะเลือกได้เลยนะว่าเราจะ เก็บ Audience จากคนที่คลิกปุ่มไหนบ้างนะครับจากนั้นครับเมื่อเราสร้าง Rich Menu เรียบร้อยแล้วนะเราจะเห็นที่เขียนคำว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยในกลุ่มเป้าหมายนะครับจากนั้นนะครับในหน้าจอตรงนี้นะให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นอนุญาตนะครับด้านขวามือเรานี่แหละคลิกไปเลยเปลี่ยนการตั้งค่านี้นะครับให้เป็นการอนุญาตซะจากนั้นทำการบันทึกครับ คราวนี้เราก็รอแป๊บนึงนะครับหลังจากที่บันทึกเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นตรงนี้นี่เขียนว่าอนุญาต พออนุญาตเสร็จปุ๊บขวามือเราครับนี่จะมีตัวสร้างขึ้นมานะแต่ก่อนที่เราจะไปสร้างเรามาดูนี้ก่อนแหล่งข้อมูลทั้งหมดเห็นไหมครับจะมีทั้ง เรื่องของบัญชีทางการเราจะร่วมกับตัวฝั่ง Developer หรือฝั่งที่เป็น Messaging เอ พี ไอ มาเรามาสร้างกันดีกว่าเราเลือกว่าสร้างใหม่นะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะมาเลือกกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับมีเต็มไปหมดเลยแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำเรื่องของ Rich Menu นะครับที่มีคนคลิกอ่าพอมีคนคลิกปุ๊บเราจะ เก็บข้อมูลยังไงนะครับมาดูครับปึ้งเราเลือกมาแล้วนะครับพอเราเลือกว่าคลิกที่เป็น Rich Menu คลิก Retarget เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะตั้งชื่อตรงนี้ได้เลยนะเป็นเรื่องของอะไรอย่างตรงเนี้ยผมจะทำนะครับก็คือถ้าใครคลิกที่เป็นปุ่มเสียเงินนะครับผมก็จะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของผมคือคนที่เขาอาจจะอยากได้ตรงนี้ก็ได้หรือถ้าเรามีของใหม่นะครับที่เป็นการเสียเงินเราก็จะได้ส่งข้อความนี้ไปหาเขาได้นะครับตัวนี้ก็คือผมเลือก Rich Menu นี้ถ้าเพื่อนๆมีหลายตัวนะครับก็สามารถเลือกตัวที่ใช้อยู่ณปัจจุบันได้เลยจากนั้นผมจะทำการเลือกนะครับอันนี้ผม ลบก่อนผมจะบอกว่าเหลือแค่นี้ Rich Menu คลิก Target แล้วก็เลือกเข้าไปเลย อ่ะพอเลือกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงครับ นี่ตรงนี้เลยเรามาดูนะครับว่า ข้อมูลช่วงข้อมูลนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าเราอ่ะอยากจะเซตไอ้บล็อกตรงเนี้ยตายตัวเลยก็ได้นะ แต่ผมแนะนำนะครับว่าใช้เป็นแบบผันแปรดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เก็บเป็นช่วงๆ และจากนั้นนะครับ ถ้าเราเลือกว่าเป็นผันแปรเสร็จปุ๊บเราก็ดูเลยนะครับว่าในช่วงระยะเวลาสมมติว่าเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขนะครับ มันสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเราใช้ ตัวเลขไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก็อยู่ที่เรากำหนด สมมติว่าในนี้ผมตั้งกำหนดไว้ สิบ วัน ในระหว่าง สิบ วันนี้นะครับ ถ้าใครคลิกปุ่มไหนนะครับ มันก็จะมีการเริ่มเก็บจำนวนคนเอาไว้นะครับ จากในนี้เลยนี่พอถึง action นะครับ เรามีกี่ปุ่มนะครับ สังเกตนะครับ นี่คือปุ่มทั้งหมดที่ผมสร้าง Rich Menu เอาไว้ ถ้าเราเลือกว่าทั้งหมดนะครับ เราก็อาจจะ ส่งข้อความไปหาทุกคนนะครับ แต่บังเอิญเราจะเจาะจงนะครับ อันนี้ผมจะเจาะจงเฉพาะคนที่เสียเงิน อ่าคนที่แบบเขาคลิกแล้วเขาอยากจะซื้อของของเราประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมีปุ่มที่เขียนว่าเสียเงินไว้ ผมก็คลิกไว้ที่ปุ่ม B นะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นให้เราทำการบันทึกครับ พอเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือ เมนูนะครับต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Rich Menu ที่เราตั้งชื่อไว้ และก็ใช้ประเภทก็คือ Rich Menu ที่เอาไว้คลิก ตรงนี้จะเป็นจำนวนคนนะครับ ในช่วงระยะเวลา สิบ วันที่เราตั้งนะ เราจะเห็นเลยว่าใน สิบ วันทั้งหมดจะมีคนคลิกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราทำการสร้างแล้วเนี่ย สถานะตรงนี้จะเขียนว่ากำลังเตรียมการ ในระหว่างเตรียมการนะครับ เราก็ให้มีคนใช้งานของเราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวสถานะตรงนี้จะถูกเปลี่ยนนะครับ ให้กลายเป็น พร้อมใช้แล้วนะครับ ถ้าเราได้กำหนดเวลาระยะเวลาตามที่เราตั้งไว้เรียบร้อยเนี่ย สถานะจะถูกเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับว่าถ้ามันเปลี่ยนหน้าแล้วนะครับ ตรงปุ่มตรงนี้มันจะเป็นสีอะไรยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นว่าใช้งานได้นะครับ ในกลุ่มที่เรียกว่าใช้งานได้นะครับ ในนี้เนี่ยจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับว่า เราเลือกอะไรไว้นะครับทำเหตุการณ์อะไรไว้มีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ จากเมื่อกี้นี้คือสร้างเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผมตัดมาถ้าเป็นระยะเวลาเกิน สิบ วันอะไรมาแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้งานตรงนี้วิธีการใช้งานคือยังไงนะครับ สมมุติว่าผมจะเลือกเข้าไปที่ เรื่องที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นตรงนี้เลยนี่ ไอ ดี กลุ่มเป้าหมายแล้วเราก็จะเห็นตัวเลขตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวเลขตรงนี้แหละเราจะเอาไปใช้ร่วมกับฝั่ง Developer ดูตัวอย่างนะครับ พอตอนนี้เราจะเอาเลขตรงนี้แหละ เอาไปใช้ตรงไหน เราจะไปทำ narrow cast นะครับ คือการส่งเฉพาะที่เป็น ผู้ใช้กลุ่ม ไอ ดี เนี่ยนะครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ เป็น ไอ ดี ที่เอาไว้ส่งเฉพาะคนที่มี กลุ่มเป้าหมายของเรา คราวนี้เราก็ไปสร้างตัวที่เป็น เอ พี ไอ นะครับ เป็นการทำ Narrow Cast ตรงนี้ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไป search ในช่องผมได้เลยนะ Narrow Cast จะมีการสอนทำอยู่ว่าทำยังไงนะครับ แล้วพอเราใส่เส้น เอ พี ไอ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเอาตัว body นะครับ ใส่ข้อความบอกระบุนิดนึงว่าใช้ตัว line A ตัวไหนนะครับ จากนั้นเราก็เอา message ชุดข้อความนี้นะครับ ที่เราอยากจะพ่นออกไปนี่ เราก็จะเขียนว่ามีของใหม่มาแล้วนะ แล้วพอเราเอาวาง template ตรงนี้ไว้นะครับ อย่างที่บอกนะ มันจะมีคำว่า นี่เลย Audience Group ไอ ดี ไอเลขรหัสเมื่อสักครู่นี้แหละ เราก็เอามากรอกที่นี่ พอหลังจากกรอกที่นี่เท่านั้นแหละครับ แล้วเราก็กดส่งเข้าไป ทุกคนที่มีการคลิก Rich Menu ปุ่มที่เป็นบอกว่าเสียเงินนะครับ มันก็จะ พ่นออกไปเลย วิธีใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเราทำทุกอย่างนะครับ ให้เรียบร้อยในฝั่ง Manager ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาทำต่อในฝั่งของ Line Developer หรือฝั่ง เอ พี ไอ นะครับ เราเอาแค่ตัวเลขจากฝั่ง Manager เนี่ยมาใช้กับฝั่ง Developer แล้วพอมาถึงช่วงเวลาที่เรากำหนดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พอเราส่งเข้าไปข้อความต่างๆที่เรา จะส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น flex template วิดีโอ รูปภาพข้อความนะครับ ก็สามารถที่จะส่งไปหากลุ่มเป้าหมายของเราได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะที่จะทำให้เราอ่ะรู้เลยครับว่าใครคลิกอะไรอยู่ ใครทำอะไรอยู่ในพฤติกรรมที่เราต้องการที่อยากจะเก็บข้อมูลนะครับ แล้วส่งไปหากลุ่มเป้าหมายโดยตรง จะได้ไม่ต้องเปลือง broadcast นะครับ เพราะว่าตอนนี้ broadcast เราถูกปรับลงแล้วนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องใช้ ปริมาณที่ จำกัดแล้วก็ ให้มันตรงกลุ่มเป้าหมายโดยที่เราไม่ได้หว่านกระจายแบบนั้นนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้มีเทคนิคอะไรใหม่ๆในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วย วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ